ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีประชาชนเข้าร่วมไว้อาลัยในบรรหารศิลปะอาชาค่ะขณะที่บางคนบอกว่าในช่วงเวลานี้เสมือนกับว่าจังหวัดชาวสุพรรณชาวสุพรรณบุรีนั้นกำลังขาดเสาหลักคนสำคัญค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีกว่าสามร้อยคนนะคะรวมทั้งผู้บริหารธนาคารกรุงไทยในจังหวัดสุพรรณบุรีร่วมลงนามไว้อาลัยให้กับนายบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีบริเวณอุทยานมังกรสวรรค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง นายธนิต วงศ์ปิยสถิตนายอำเภอศรีประจันยอมรับว่ารู้สึกเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันและภูมิใจที่นายบรรหารเป็นผู้นำที่เก่งและพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรีจนเป็นที่เคารพรักของบรรดาข้าราชการและชาวสุพรรณบุรี ขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันระบุว่าการจากไปของนายบรรหารในครั้งนี้เสมือนทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีขาดเสาหลักคนสำคัญค่ะ
ท่านจากเราไปก็เท่ากับขาดเสาหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีไปเลยนะคะ ก็เราพี่น้องตำบลอำเภอศรีประจันและตำบลปลายนานะคะ ก็รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใจหายนะคะ เสียใจด้วยค่ะ ครอบครัวศิลปอาชาค่ะ
เช่นเดียวกับนายลำจวนอ้อมทองกำนันตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุพรรณบุรีที่บอกว่าชาวสุพรรณบุรีจะร่วมแรงร่วมพลังขึ้นป้ายไว้อาลัยให้กับนายบรรหารทุกอำเภอและทุกหมู่บ้านโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะ